สวัสดีค่ะซูซานค่ะซูซานคอสเมติกนะคะวันนี้นะคะซูซานนะคะเรียกว่านำสิ่งดีๆนะคะแล้วก็โครงการดีๆนะคะมาฝากสำหรับผู้ที่เรียกว่าอยากจะกระโดดลงมาเป็นเจ้าของธุรกิจแต่ยังกล้าๆกลัวๆกังวลใจแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะก็คือกลัวไปกลัวอย่างมากที่สุดก็คือการลงทุนแล้วไม่ได้ผลกำไรกลับคืนมานั่นเองนะคะวันนี้นะคะซูซานมีโครงการหนึ่งค่ะอยากจะนำมาฝากมากๆเลยนะคะเหมาะมากๆสำหรับภาวะเศรษฐกิจแย่ๆแบบนี้เพราะว่าหลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วจบคอร์สแล้วนะคะเราลงทุนปุ๊บเราสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองได้เลยนะคะที่สำคัญนะคะเราจะมีความเข้าอกเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจความงามนะคะที่เราจะกระโดดลงมาสร้างแบรนด์ตัวเองได้มากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะซูซานเลยนำโครงการหนึ่งมาฝากนะคะเราเรียกโครงการนี้ว่า Korea Business Beauty นะคะครั้งนี้กำลังกำลังจะเริ่มต้นเป็นครั้งที่สามแล้วเพราะครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะคะผ่านพ้นไปแล้วที่จังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่สองนะคะก็คือกำลังจะใกล้เข้ามาวันที่สิบแปดนะคะที่โรงแรมฟอร์มูล่าที่จังหวัดเชียงใหม่เช่นเดียวกันแล้วก็ครั้งที่สามนะคะก็คือที่โรงแรมอวาน่านะคะที่กรุงเทพของเรานี่เองนะคะอยู่ตรงถนนบางนาตราดซอย สิบสองทับหนึ่ง นี่ก็คือนะคะสิ่งดีๆที่เราจะนำมาฝากหลายคนคงมีข้อสงสัยนะคะว่าเอ๊ะโครงการนี้จัดทำขึ้นมาเพื่ออะไรเราต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้นะคะคนยังถึงแม้เศรษฐกิจจะไม่ดีแต่คนเนี่ยนะคะก็ยังดูแลตัวเองยังอยากดูดีอยากสวยและที่สำคัญเนี่ยนะคะสวยอย่างเดียวเราไม่เอาเราต้องการความรวยด้วยนะคะแล้วก็คือรายได้ของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะโครงการนี้นะคะเราจะสร้างงานสร้างอาชีพนะคะเป็นการเรียนคอร์สเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นค่ะเริ่มต้นนะคะก็คือเก้าโมงจนถึงห้าโมงเย็นเริ่มช่วงแรกนะคะจะเป็นทฤษฎีล้วนๆเลยกับเรื่องของเอ่อ product นะคะเกี่ยวกับสินค้าบริการที่เราจะนำมาบริการหลายๆคนที่เราจบจากการเรียนคอร์สนะคะกับสองนะคะช่วงปฏิบัตินะคะเราก็จะมีการฝึกนะคะเพื่อให้เราเนี่ยมีอาชีพนะคะให้เราได้ทราบแล้วก็สร้างอาชีพให้กับเราเราสามารถที่จะรับเป็นงานบริการได้แล้วก็สร้างอาชีพให้กับเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่สำคัญเนี่ยนะคะเราเรียนเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะคะแล้วมากไปกว่านั้นนะคะเราก็มี Coffee Break แล้วก็รวมไปถึงนะคะอาหารกลางวันนะคะเรียกว่าอิ่มฟูกันไปเลยนะคะทั้งวันและมากไปกว่านั้นนะคะเราจะมีความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานบริการมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะงานบริการความสวยความงามเนี่ยนะคะเขาจะมีเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อนะคะเราเนี่ยนะคะสามารถสร้างเขาเนี่ยนะคะให้ขึ้นมาแล้วก็นำมานะคะทำเป็นอาชีพนะคะแล้วก็สามารถที่จะเป็นทั้งอาชีพหลักและอาชีพเสริมหรือแม้แต่การเพิ่มรายได้ให้กับร้านค้าของเราเองอย่างเช่นหลายท่านที่เรียกว่ากำลังทำอาชีพเกี่ยวกับ ร้านเสริมสวยสปานะคะ ถ้ามาจบคอร์สนี้สามารถที่จะเพิ่มรายได้แล้วก็อีกหนึ่ง section ในเรื่องของการเพิ่มรายได้ในงานบริการได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่ถัดมานะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ มีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์หรือช่วงไหนเราว่างนะคะ เราก็สามารถนำอาชีพนี้นะคะไปสร้างรายได้นะคะ หาค่าทงค่าเทอมช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วย แล้วก็รวมไปถึงนะคะ พนักงานต่างๆก็ตามนะคะ ที่เรียกว่ามีวันหยุดหรือเวลาว่าง เราก็ทำให้มันเป็นประโยชน์ในช่วงเวลาเศรษฐกิจแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ โครงการนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่มีเงินเล็กน้อยนะคะ แล้วอยากจะสร้างอาชีพตัวเอง อยากจะสร้างงานนะคะ แล้วไม่ต้องการความเสี่ยง ซูซานแนะนำเลยนะคะ อยากให้มาเรียนคอร์สนี้มากๆเลย ซึ่งคอร์สนี้ราคาถูกมากค่ะ เป็นคอร์สที่เรียกว่านะคะ มาจากทางเกาหลีทั้งหมดยกหยิบยกมาเพื่อที่จะมานะคะ ให้ทุกคนได้เรียนจนจบคอร์สเพียงระยะเวลาแค่หนึ่งวันทั้งทฤษฎีและปฏิบัตินะคะ ในเวลาที่ ไม่ถึง แปด ชั่วโมงนะคะ เราก็สามารถสร้างงานสร้างอาชีพและที่สำคัญค่ะ สร้างรายได้ให้กับตัวเราเองและครอบครัวได้ด้วย และค่าเรียนนะคะ เพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ซูซานอยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองมาลงเรียนดูแล้วจะรู้ค่ะว่ามันคุ้มและก็ยิ่งกว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ที่เราจะได้เรียนรู้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราเนี่ย เอ่ออยากจะรู้แล้วก็มีอาชีพติดตัว อยู่ที่เรานะคะว่าเราเนี่ยนะคะ จะนำอาชีพเราเนี่ยนะคะ ไปสร้างเงินสร้างงานสร้างอาชีพหรือไม่ ถ้าอยากสงสัยเอ่อถ้ามีข้อสงสัยนะคะแล้วอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถนะคะที่จะแท็กติ๊กติ๊กเข้ามาในนี้ได้เลยค่ะ